สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับหลังจาก มันห่างไปนาน บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยนะครับผมเป็น สี่ห้าเดือนแล้วมั้งเนี่ยผมว่า มาอัปเดต เจ้า Demon นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ จี อาร์ หลังจากที่ใช้มาสามปีก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมว่ารถของท่าน เป็นจังไดบ้างแน่นะครับผม มีอาการแบบใดแน่นะครับ มาเบิ่งของผมนะโอ้ยปัญหา กับว่าปัญหาดอกมันก็คือว่าเราตามอายุการใช้งานมัน มันก็มีสิ่งที่มัน เสียแน่บ่เสียแน่ อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนสเตอร์ไป พอเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมัน มันเฮ็ดให้รถบ่สมประกอบครับ เปลี่ยนเปลี่ยนบ่คู่กันผมผมลองเปลี่ยนผมเคยเปลี่ยนมันเปลี่ยนแต่สเตอร์แล้วมันใช้ได้นะ เบอร์เดียวกันชุดเดียวกัน แต่ว่าลองมัน พอนานไปแล้วมันมีปัญหาก็เลย ต้องได้เปลี่ยนนะนั้นเปลี่ยนเบิดชุดเลย แต่ว่าซื้อแยกมันก็ถือเด้ซื้อซื้อแยก ไปสั่งในเน็ตในสุดละ ห้าร้อยมั้งห้าร้อยกว่าหกร้อย แต่ว่าไปซื้อข้างนอกนะเฉพาะโซ่เนี่ยร้อยหกสิบบาทสเตอร์ก็ แปดสิบเก้าสิบสเตอร์หน้าก็ หกสิบเจ็ดสิบ ก็ถือกว่าถือกว่าสั่งในเน็ตอยู่สั่งในร้านนะครับ ตอนนี้ปัญหามากก็ตามมาคืออย่าง สามปีแล้วนะครับ หมดอายุการใช้งานแล้ว หมดรุ่นมีเศษแก้ว เมื่อวานในกระปะ จิ้มสองแผลผมขอโทษช่างนะครับเพราะว่ายางมันก็เบิดสภาพแล้ว ต้องได้เติมลมคุมมือครับเดี๋ยวนี้ มันบ่ได้ ก็อัปเดตนะครับรถของท่านเป็นแบบไหนแน่นะครับการใช้งานแบบใดแต่ว่าของผมโอ้เปลืองน้ำมันผมว่าออกมาแรกๆคิดว่าน่าจะไหว ตอนนี้เนี่ยโอ้โห ประเมินใส่กับราคาน้ำมันอยู่ตอนนี้ก็ ถือว่าหนักอยู่ ไปกราฟแค่ สามสิบสี่สิบโลนี่ก็เบิดไป มื้อละร้อยมื้อละแปดสิบอยู่ครับ ก็ขึ้นอยู่กับการขับน้ำมันละมา กับอาการเดิมครับสายคลัตช์ ขับรถมาสามปีเบิดไปแล้ว ประมาณ สี่เส้นห้าเส้นได้ สภาพผมก็ยังโอเคอยู่นะครับรถสามปี เพราะว่าผมไม่ได้แต่งหยังนะครับนี่ก็แค่นี้กันล้ม เขาเรียกว่าอย่างดอกผมก็เอิ้นบ่ถึก บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับบ่ได้แต่งหยังเพราะว่า ประเมินใส่แล้วก็ จากรถที่เคยแต่งกะ มันบ่เป็นตะขี่นะครับผมก็เลยพยายามเอาไว้แบบนี้ซะก่อนเอาไว้ให้ลูกชายนะครับไปแต่งเอง มาคอมเมนต์ที่ชมได้นะครับผมว่ารถของท่านเป็นแบบใดเนี่ยนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมเสียคลิป ลงว่าบอกสาเหตุว่า จุดนั้นจุดนี้เป็นอย่างไรกัน นะครับผม ถามมาได้นะครับผมก็ใช้รถมาสามปีกับประสบการณ์ถือว่าหลายเติบอยู่ มันก็มีจุด บกพร่องข้อบกพร่องข้อดีของมันอยู่ แต่ว่าตอนนี้ข้อเสียก็จะหลาย เปลี่ยนทั้งสเตอร์เปลี่ยนทั้งยางเปลี่ยนทั้งผ้าเบรกเบิดพร้อมกันเลย นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผม ไปแล้วครับผม